เรื่องเล่าในคืนสยอง เรื่องราวของผีเปรตตอนแรกนั้นผมนึกว่าเป็นเพียงความเชื่อของคนโบราณ ที่เล่าให้ผู้ฟังเกรงกลัวเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษ ลักษณะของเปรตที่ผู้พบเจอมาเล่าให้ฟังนั้น ส่วนมากก็จะบอกว่ามีรูปร่างสูงเท่ากับต้นตาล ผมยาว คอยาว ตัวผอมโซ และมือเท่ากับใบตาลปากจะเท่ากับรูเข็ม เปรตนั้นจะมักหิวอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากว่ากินอะไรไม่ได้ จึงชอบมาขอส่วนบุญส่วนกุศลต่างๆ และเมื่อสะสมบุญได้แล้ว พวกเขาก็น่าจะไปเกิดใหม่ โดยไม่ต้องทรมานอย่างที่เป็นอยู่ เรื่องราวของผีเปรตที่ผมเคยได้ฟังมาจากพี่หนุ่ม พี่หนุ่มนั้นเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา พี่หนุ่มแกได้ไปดูหนังกลางแปลงที่เขานำมาฉายที่วัดใกล้บ้าน ในตอนนั้นจำไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องอะไร แต่คลับคล้ายคลับคาว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผี แต่หลังจากที่ดูเสร็จ ชาวบ้านทุกคนก็ได้เก็บศาสตร์ที่นำมาปูดูหนังนั้นกลับบ้านใครบ้านมัน แต่เรื่องมันก็มาเกิดตอนที่พี่หนุ่มเดินกลับนี่แหละครับ ในช่วงเวลาที่เดินเดินอยู่ จู่ๆพี่หนุ่มแกก็รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา แกก็เลยขอแยกตัวเพื่อจะเดินมาฉี่ แต่ในขณะที่กำลังปวดเบาอยู่ กลับมีเสียงของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังร้องเรียกชื่อของเขา
พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม
เสียงใครกันนะ แต่แล้วจู่ๆมันก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ที่ด้านหลังของเขา ในตอนนั้นพี่หนุ่มก็ได้รีบหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่ได้พบอะไร แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน เสียงของหญิงสาวก็ดังแว่วเข้ามาในหูของเขาอีก
พี่หนุ่มยังโกรธฉันไหมพี่
ฉันถามว่าเป็นใคร ถ้าไม่ปรากฏตัวออกมาแล้วก็นะ ฉันจะไปจากที่นี่
เดี๋ยวก่อนสิพี่ สัญญากับฉันก่อนได้ไหม ว่าถ้าพี่ได้เจอฉัน พี่จะไม่วิ่งหนี
ได้
งั้นก็มองมาที่ด้านบนสิพี่
หลังจากที่พี่หนุ่มมองไปที่ด้านบน มันก็มีภาพที่ทำให้เขาแทบติดสตัน เพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหน้ามันคือผีเปรต พี่หนุ่มบอกกับผมว่ารูปร่างของผีเปรตนั้นเหมือนกับที่เขาเล่ากันมาเลยล่ะครับ ตัวมันสูงยาว ปากเท่ารูเข็ม มือใหญ่เท่ากับใบตาล พี่หนุ่มบอกว่าในตอนนั้นเขารู้สึกกลัวจนก้าวขาไม่ออก ได้แต่อึ้งกับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า ก่อนที่เจ้าผีเปรตจะพูดขึ้นว่า
พี่หนุ่ม พี่จำฉันได้ไหม ฉันน้ำยังไงล่ะพี่ ฉันไม่ได้มาหลอกนะ แต่แค่อยากจะขอให้พี่ให้อภัยฉันก็แค่นั้นเอง
พอได้ยินชื่อน้ำ ความหลังที่มีต่อเธอก็ผุดขึ้นมาในหัวของพี่หนุ่มทันที เนื่องจากว่าชื่อน้ำมันเป็นชื่อของภรรยาเก่าของเขานั่นเอง ในสมัยที่น้ำยังมีชีวิตอยู่ เธอกับพี่หนุ่มทำงานบริษัทเดียวกัน และได้พบรักกันในบริษัทแห่งนั้น ไม่นานทั้งคู่ก็ได้แต่งงานและมีลูกน้อยที่มีชื่อว่าน้องต่อ ชีวิตของพี่หนุ่มในช่วงนั้นก็เรียกได้ว่ามีความสุขมากเลยแหละครับ ไม่ว่าจะถามเรื่องการงานก็ได้เป็นถึงระดับหัวหน้า ภรรยาก็สวยจนชายหนุ่มในออฟฟิศต่างพากันอิจฉา พร้อมลูกน้อยที่น่ารักอีกหนึ่งคน แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าชีวิตที่ perfect ขนาดนี้ จะอยู่กับพี่หนุ่มได้ไม่นาน เมื่อจู่ๆมีเด็กหนุ่มหล่อพนักงานใหม่คนหนึ่งเข้ามาทำงานในบริษัท แถมเจ้าหมอนี่ก็ยังดูสนิทสนมกับน้ำมากจนเกินกว่าเพื่อนร่วมงานกัน ทำให้ในช่วงนั้นพี่หนุ่มจะทะเลาะกับพี่น้ำภรรยาของแกอยู่บ่อยๆ เมื่อถามถึงเรื่องพนักงานใหม่ แต่แล้วความจริงมันก็ปิดไว้ไม่อยู่ เพราะในวันหนึ่งขณะที่ภรรยาของพี่หนุ่มอาบน้ำอยู่ มันก็มีเสียงมือถือของภรรยาเขาดังขึ้น ด้วยความที่พี่หนุ่มไม่ได้คิดอะไรมากก็เลยเดินไปรับสาย แต่เสียงปลายทางกลับเป็นเสียงของไอ้หนุ่มพนักงานใหม่คนนั้น ฮัลโหลพี่น้ำ เจอกันที่เดิมนะครับ ได้ยินเพียงแค่นั้น ก็ทำให้พี่หนุ่มรู้สึกโกรธมาก เลยกดวางสายไป ในคืนนั้นพวกเขาทั้งสองได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนกระทั่งพวกเขาได้เลิกลากัน ส่วนน้องต่อพี่หนุ่มก็ขอเอาไปดูแล พอเลิกลากันไปได้สักพัก พี่หนุ่มก็ได้ขอลาออกจากบริษัท และกลับไปอยู่ที่บ้าน เนื่องจากทนเห็นภาพที่ทั้งสองมีความสุขด้วยกันไม่ได้ รวมทั้งคำพูดซุบซิบนินทาของพนักงานคนอื่น พอมาอยู่ที่บ้านพี่หนุ่มก็รู้สึกสบายใจขึ้นมา หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป2 เดือน ก็มีเพื่อนสนิทของพี่หนุ่มคนหนึ่งที่ทำงานในบริษัทโทรมาหา และเล่าเรื่องของน้ำให้พี่หนุ่มฟัง โดยพี่หนุ่มนั้นจับใจความได้ว่า น้ำกับเจ้าหนุ่มพนักงานใหม่คนนั้นเลิกกันแล้ว เพราะน้ำจับได้ว่าไอ้หนุ่มพนักงานใหม่มันมีคนอื่น ทำให้ช่วงนั้นพวกเขาทะเลาะและตบตีกันบ่อยในบริษัทแทบจะทุกวัน และหลังจากนั้นน้ำก็ได้ลาออกและไปอยู่ที่ต่างจังหวัด หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดกับเพื่อน พี่หนุ่มก็ได้ออกตามหาน้ำตามเบาะแสที่มี เพราะอย่างน้อยเธอก็ยังเป็นแม่ของน้องต่อ ถึงแม้ว่าเธอจะทำผิดไปบ้าง พี่หนุ่มนั้นก็พร้อมที่จะให้อภัย แต่ทันทีที่ได้เจอตัวของน้ำก็ทำให้พี่หนุ่มเสียใจอีกครั้ง เมื่อเขาได้พบว่าเธอกำลังจะเข้าโรงแรมกับฝรั่งคนหนึ่ง พี่หนุ่มจึงได้รอเวลาที่เหมาะสมที่จะได้คุยกับเธอ แต่ทันทีที่ได้เจอกัน เธอกลับทำท่าทีเหมือนกับไม่รู้จักพี่หนุ่ม แต่พอพี่หนุ่มไปคะยั้นคะยอเธอมากไป เธอก็ได้ตวาดเขาและบอกว่าเธอจะไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆอีก แถมเธอยังบอกว่าชอบชีวิตแนวนี้มากกว่า ก่อนที่เธอจะเชิดหน้าออกไปโดยทิ้งให้พี่หนุ่มยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น ในใจของพี่หนุ่มได้แต่คิดว่าทำไมเขาต้องมาเจอเรื่องราวเลวร้ายแบบนี้ หลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปประมาณ7 ปี น้องต่อก็ได้โตขึ้นจนเรียนชั้นป.1 ในบางครั้งที่เขาถามหาแม่ พี่หนุ่มก็จะคอยบอกว่า แม่เขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดไม่มีเวลากลับมาหา จนกระทั่งอยู่มาในวันหนึ่ง ก็ได้มีโทรศัพท์จากแม่ของน้ำได้โทรมาบอกว่า น้ำเธอได้เสียชีวิตจากโรคติดต่อ โดยขอให้พี่หนุ่มนั้นไปอโหสิกรรมให้เธอด้วย ในงานศพของน้ำพี่หนุ่มก็ได้พาน้องต่อไปด้วย และได้บอกกับลูกชายว่าคนในรูปนั่นแหละคือแม่ของเขา ถึงแม้จะรู้ว่าลูกชายจะต้องเสียใจ แต่พี่หนุ่มคงจะปิดบังต่อไปอีกไม่ได้ เพราะถ้าเกิดไม่บอกน้องต่อก็จะไม่รู้ว่าแม่ของเขามีหน้าตาเป็นยังไง หลังจากงานศพของน้ำพี่หนุ่มก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่เรื่อยมา จนถึงวันที่เขาได้มาพบกับภรรยาของตัวเองอีกครั้ง แต่เธอมาในสภาพที่เป็นผีเปรต และมาขอให้พี่หนุ่มยกโทษให้เธอด้วยตัวเอง เมื่อพี่หนุ่มได้เห็นสภาพของน้ำในตอนนี้ เขาก็บอกว่าเขายกโทษให้เธอ หลังจากที่ผีเปรตน้ำได้รับรู้การให้อภัยของพี่หนุ่ม เธอก็ค่อยๆเลือนลางหายไป หลังจากเหตุการณ์ที่พี่หนุ่มได้เจอเปรตภรรยาของเขาในครั้งนั้น ก็ทำให้ทุกๆเช้า เขาจะปลุกลูกชายตื่นขึ้นมาใส่บาตร เผื่อว่าบุญกุศลที่พวกเขาได้ทำมันจะส่งผลไปถึงน้ำไม่มากก็น้อย และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้ฟังมาจากพี่หนุ่ม และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังได้นะครับ ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณครับ